สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี หกหก ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาเปิดขาย คลื่นแขวนดักนกกวักพร้อมลำโพง แล้วก็พร้อมด้วย memory หนึ่งตัวครับผมเนี่ยเป็นราคาพิเศษที่ทางค่ายได้นำมาเปิดขายครับผมสำหรับท่านใดเข้าชม เขาเบิ่งตามหาสินค้ากะ เดี๋ยวมาฟังราคากันเลยครับผมเนี่ย สาม เนี่ยสามสี่ชิ้นที่อยู่ข้างหน้าท่านนะครับหกร้อยห้าสิบบาท หกร้อยห้าสิบบาทได้ ทั้งหมดตามภาพเลยครับผมเป็นคลื่นแขวนสี่สิบเอ็ดบวงแบบหมุนได้ พร้อมด้วย memory เสียงนกกวัก ลำโพงหนึ่งตัวกระดิ่งหนึ่งอันครับผมเนี่ย เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี สำหรับท่านใดที่ตามหาอยู่ก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับผมเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี หรือว่าสนใจเนี่ย คือลักดักไก่ปลากับผมสามสิบเอ็ดลักพร้อมโดยลังเก็บรวมส่งสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นบวงขนาดห้านิ้วครับผมบวงขนาดห้านิ้ว หรือว่าจะเป็นบวง หกจุดห้า นิ้ว สำหรับท่านใดที่ ตามหากระทักเข้ามาได้ครับผม เปิดขายกันตามวันที่ก็ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมก็ขอฝากไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ